สวัสดีครับ ลุงศักดิ์.ชาแนล มาอีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้คือเก่าคือเดิม สิมาเก็บกู้ระเบิด โอ้ <laughs> สิมาเก็บกู้สายยางครับพี่น้องมื้อนี้ หลังจากสูบน้ำมาได้หลายมื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเก็บกู้สายยางก่อน โอ้น่ะ ลงไปพุ้นละพี่น้อง ไกล 300 เมตรเนาะครับเนาะ สายยางลงไปถึงห้วย 300 เมตร สายยางสามก่อนะครับ ก่อละ 100 เมตรนะครับเนาะ ก่อละ 100 เมตร สามก่อก็ 300 เมตรนะครับ ถึงห้วยพอดี โอ้ย ยาวลงไปพุ้นแล้วครับพี่น้อง ลุงศักดิ์กำลังสิทำการเก็บซะมื้อนี้ พอสูบมาหลายมื้อแล้ว พอแล้ว ละย่างลงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นแปลงอ้อยปลูกใหม่นะครับเนาะ โอ้ย ล้มล้มล้ม มื่นใบอ้อย บาดนี้ก็ย่างลงไปเรื่อยๆ อ้อยปลูกใหม่กำลังเกิดครับพี่น้องนี่ กำลังสอดแล้ว ทั้งอ้อยเก่าอ้อยใหม่สอดพอบ่แผ่ๆ ไปนำกันแล้ว ลงไปฮอดอ้อยตัดพุ้นละครับ แปลงที่ตัดไปแล้วได้ประมาณเดือนหนึ่ง เดี๋ยวสิย่างลงไปเบิ่งว่ามันขึ้นยาวปานใดแล้ว อ้อยเดือนหนึ่ง อ้อยที่ตัดแล้วนะครับเนาะ มันโป่งต่อยาวปานใดแล้ว ถึงพอดีพี่น้อง บาดถึงอ้อยที่ตัดแล้วได้เดือนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวย่างมาเบิ่งดูว่าอ้อยเดือนหนึ่งเฮามันยาวปานใดแล้ว ขึ้นยาวปานใดแล้ว ยาวเลยครับพี่น้องคน โอ้ ขึ้นเขียว ตัดหว่างกลางเดือนธันวาเนาะ ตอนนี้ก็กลางเดือนมกรา 67 แล้ว ได้เดือนหนึ่งพี่น้อง โอ้ ดอกยาวคัก เขียวไปเบิดเลยนะครับนะ สายยางเฮาก็ผ่านไปนี่ละ ลงห้วย โอ้ เขียวงามดี โอ้ สิได้มาฉีดฮอร์โมนอีกจังแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้มีเวลามาฉีดเนาะ บัดนี้ก็สิมาฉีดอีกอยู่ มาฉีดฮอร์โมนช่วงยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงมันอยากลมแน่เนาะ ยามเช้าเฮามาฉีดแต่เช้า ช่วงมีน้ำหมอกอยู่ โอ้ สิงามคักเนาะ ถืกฮอร์โมนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฉีดฮอร์โมนแล้วก็จักเว้นระยะจัก 6-7 มื้อมาฉีดอีกเนาะ โอ้ รับรองว่าปานดึงยอดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย กระโดกระโดขึ้นแล้วเพิ่นละ ยอดเพิ่น อันนี้ก็คือ K11 พี่น้อง K11 มันสิแตกยอดออกหลายหลายเด้ แตกยอดแตกหน่อออกมา หน่อดกหน่อหลาย K11 เนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาย่างไปทางพุ้นเบิ่งว่ามันเกิดหลายอีหลีบ่ โอ้ ใบอ้อยก็อยากดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าใบอ้อยหลาย ลุงศักดิ์บ่ได้จูดเนาะ ตัดแบบอ้อยสดๆ เลย ใบอ้อยก็เลยหลาย อาศัยว่าให้เพิ่นคุมหญ้าเนาะ คุมหญ้า คุมหน้าดิน บ่ให้หน้าดินแห้ง หญ้าก็บ่เกิดเนาะ เฮาก็ประหยัดต้นทุนไปอีก บ่ได้ใช้สารเคมี บ่ได้ฉีดยา บ่ได้ขายให้ลุงศักดิ์แล้ว สารเคมี ฉีดยาฆ่าหญ้า โอ้ น่ะพี่น้อง เขียวชอุ่มงาม เห็นแล้วก็มีแฮงหูมีแฮงตาเนาะ เจริญหูเจริญตา ภูมิใจในการงานหน้าที่เจ้าของ ผลงานเจ้าของที่เฮ็ดไว้เนาะ ถอดออกมาแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย เขียวดีคัก ก็สิฉีดยาฆ่าแมลงแหน่จักหน่อย มีใบแมงเจาะแหน่อยู่ตัวนี้ มีตั๊กแตนนะพี่น้องเนาะ บ่ได้เลี้ยงตั๊กแตนคือเพิ่นดอก แต่ว่าตั๊กแตนมากินแหม เนี่ย ใบสอยเบิดละ เนี่ย หาจับตั๊กแตนมาทอดให้จักมื้อ <laughs> ย่างมาทางนี้ก็เขียวคือเก่าล่ะพี่น้อง เขียวชอุ่ม ย่างดูบ่ได้นะ ใบอ้อยดังแฮง เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอ้อยเขียวๆ ยามมื้อแลง ตะเว็นค่อยตะเว็นเงี่ยงแน่ละ ใกล้ค่ำพี่น้องเอ้ย พุ้น ลงไปห้วยแล้วก็มีแต่ป่ายูคา ป่ายูคา ลุงศักดิ์ก็ว่าสิมาเก็บสายยางนี่ล่ะพี่น้อง ก็ผ่านอ้อยตอก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งว่าอ้อยตอเฮาตัดแล้ว มันโป่งยาวปานใดว่าซั่น ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปนำเบิ่งสายยางเนาะพี่น้อง สายยางยังซ้ำบ่ สายยางเป็นสายยางสูบน้ำหน้า 2 นะครับเนาะ หน้า 2 ของฮอนด้า แล้วก็เป็นสายอย่างดีเด้อพี่น้อง สายสูบน้ำเป็นผ้าเนาะ เป็นผ้าข้างในเคลือบด้วยพลาสติกอย่างดี เป็นสายของอิหยังก็สายดับเพลิงนะครับเนาะ สายดับเพลิง ก็ซื้อตามร้านเกษตรนะครับ ทั่วไป เป็นสายดับเพลิง ทนทานพี่น้องรุ่นนี้ บ่มีแตก เหนียว เหนียวหนึบเลย ก้อละ 1,900 ครับ นี่ 1,900 พี่น้อง 1,900 มันว่า 2,000 ละ ก้อละ 2,000 แต่ว่าซื้อสามก้อเนาะ ก็ซื้อสามก้อ ก้อละ 100 เมตร สายอีกก้อนหนึ่งเป็นสายเขียว ที่ผ่านมานะ เป็นสายเขียว ตอนนี้เป็นสายขาว เป็นสายผ้านะครับนะ ลาย อันนี้เหนียว เป็นสายผ้า สายดับเพลิง เขาเรียกว่าสายดับเพลิง อันซุมนี้ทนครับ นี่ทน ทนทาน ทนทานแข็งแรง เหนียวหนึบ บ่แตกง่ายครับ ใช้ได้หลายปี ใช้ได้หลายปีอยู่ คันเฮารักษาได้ ว่านี่มื้อนี้ก็ว่าสิมาเก็บกู้แล้วครับนี่ ไล่น้ำออกก่อน ไล่น้ำออกเบิดๆ จั่งสิกู้ได้นะ ไล่น้ำมันออกก่อน ลงทุนหลายครับปีนี้ ปลูกอ้อยปีนี้ลงทุนหลาย เพราะว่าปลูกอ้อยล้า ตัดแล้วก็ยังปลูกนะครับ ตัดแล้วเฮายังปลูก มันก็เลยได้ลงทุนหลาย ซื้อสายยางแหน่ ใครอยู่บ่ได้ซื้อเครื่อง เพราะว่าเครื่องมันเป็นเครื่องเก่า ซื้อมาแต่หลายปีแล้ว เครื่องฮอนด้า 2 นิ้ว เลยบ่ได้ซื้อ ก็เลยได้ซื้อแต่ปีนี้ ปีนี้ซื้อสายยางนะครับ สามก้อ สองก้อนั่น สองก้อเป็นผ้า เป็นผ้าดับเพลิง สายดับเพลิงนะครับ ไล่น้ำออกครับ ไล่น้ำออกก็จะได้เก็บ โอ้ ทางนี้ก็เป็นป่ายูคา เป็นป่ายูคา เป็นงานนาเนาะ แดนกับของน้อง หนูหลายๆ เลยพี่น้องนี่ หนูพรุก สิมาดักอีกจักมื้ออยู่ พามาเบิ่งขวยหนูกัน เดี๋ยวสิได้มาดักหนู ไสเนาะ ขวยหนูเห็นแวบๆ อยู่เด้ว่าหั่น หนูหลายอีหลีเด้พี่น้อง บ่เนี่ย กัดใบ กัดหน่อหญ้าคาจนหญ้าคาตายเบิด อันนี้ยังฮอยเขี้ยวใหม่ๆ อยู่พี่น้อง ยังมีขวยอยู่นี่ ขวยใหม่อยู่ ขวยขุดเมื่อคืนนี่ เป็นฮูเพิ่นลงไปเพิ่น ทางเที่ยวนี่แปนปิ๊บปานทางลาดยางพี่น้อง ให้พี่น้องเขาเบิ่ง นี่จะหาแนวมาดักให้จักมื้ออยู่ ทางแปนปานหยังพี่น้อง หนูเที่ยวสงสัยสิเป็นหนูคั่ว แปนปานหยังทางเพิ่น แปนพี่น้อง เดี๋ยวสิหาแนวมาดักนี่ เดี๋ยวเก็บกู้สายยางแล้วก็สิมาดักหนูพี่น้องไป หนูหลายคัก โอ้ เป็นทางเพิ่นกับป่ายาง ป่ายางลุงศักดิ์เหลืองเบิดล่ะ ใบเหลืองเบิดแล้ว ยอดเหลืองเบิด สิได้พักได้เนาะนัดนี้เนาะ นี่พี่น้อง ใบโลน ใบโลนซะส่วนหลาย ใบเหลืองเบิดแล้ว ลัดนี้คงสิได้พักละมั้งเนาะ ใบมันเหลือง ใบโลนเบิดแล้ว บ่มีแนวดึงน้ำยางขึ้นมาแล้ว สิได้พักให้เพิ่นแล้วล่ะครับ นัดนี้ก็ได้ ทางนั้นก็เป็นป่าพร้าวน้อย ปลูกประมาณ 2 งานนี่แหละ พร้าวน้ำหอมเนาะ มาให้ชมบรรยากาศนะพี่น้อง มาเก็บกู้สายยาง ก็เลยมาบรรยายให้พี่น้องเขาฟังว่า <laughs> มีหยังแหน่ ลุงศักดิ์มีหยังแหน่ ว่าซั่น ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ พอได้ซื้อปลาทูปลาจิโกสู่ลูกสู่หลานกินเนาะ ไปเมื่อๆ ไปซั่นละ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับพี่น้องเนาะ สู้ๆ กันไป โอ้ น่ะ ขึ้นไปพุ้นนะ เก็บกู้เรียบร้อย อ่ะ พอแล้วก็เก็บกู้กันพี่น้องบาดนี้ โอ้ น้ำออกบ่ได้เบิดตัวนี้แม่ ไล่น้ำออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ น้ำยังเป็นคู่เป็นคู่อยู่ โอ้ สะออนอ้อยกอนี่นะพี่น้องนี่ K11 อ้อยครับนี่ อันนี้กอเพิ่นไหม กอหนึ่งพี่น้อง โอ้ย บ่หน่อยนี่ คน หน่อสากหลากเลย สำหรับ K11 เนาะ เป็นตาเอาแนวเอาพันธุ์ไว้เด้อพี่น้องนี่ ตาสะออน เอ้า เก็บสายยางอีหลีบาดนี้พี่น้องบาดนี้ บ่ได้บรรยายอีกแล้วล่ะ มันค่ำแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเฮาสิ ก็บ่รู้บ่โดนแท้สิว่า <laughs> เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ลุงศักดิ์.ชาแนลนี่เด้อครับเด้อ จักสิได้คลิปหยังมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกมื้ออื่น เดี๋ยวรอติดตามรอรับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวสิได้หยังมาให้พี่น้องเฮารับชมมื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ